ครับผมสวัสดีครับผมโอ้เที่ยงแล้วเนาะ
โอ้อากาศสดชื่นระบาด
นี่ครับผมเนาะ บรรยากาศ โอ้สดชื่นแล้วฝนตกฝนตกฝนตก
เก็บนะมืดพัดลมนี่มืด ฝนตกเลยเก็บนี่ซักไฟเลยซอสได้
ผู้ใดเอาคอยถามนะผู้ใดเอามา เปิดให้ผู้ใด คือบ่เก็บเอา มาเอิ้นฝนตกแล้วเอิ้นผู้อื่นเสย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกเห็นอยู่บ่นี่มือบ่
เออนะเฮ็ดเบี้ย
โอ
ว่างเห็นอยู่บ่
้
มือไม่ว่าง
ฮะ
มันล่างบ่ได้ติ
บ่
ว่างบ่ได้แล้วมันอยากให้มันเบิด
ว่าไงลูก
มันบ่แล้วนี่
ฝนตก ฝนตก อีหยังลูก
ฝนตก อยากให้มันเสร็จ
ฝนตกฝนตก
เจ้าบ่เห็นบอกเขาเจ้าเฮ็ดบาปซึ่งข่อยสองคนเด้นี่
เออก็อยู่สองคนนั่นล่ะผู้เฒ่านะมักจมให้เขาเจ้าเลย
ตัดดอกไม้3-4กระสอบมาเทไว้เทไว้
เออ ชมยำหยาบ่บัดนี่
โอ้ ยข่อยบ่ได้ลุกไปไสเลยบาด
เนาะ เนาะล่ะเนาะ
เก็บเลยติดเก็บเลยพัดลมน่ะ
นี้
นั่นใส่เฮาปานนั้นเด้
ไฟ
เอา
ใช่โลดโตมันนุ่มอยู่
ก็
แต่มันเฒ่าแล้ว
เจ้าท้ายคลิปข่อยเนาะข่อยก็จะเจ้าตัว้
โอ
แลกกันเนาะ ข่อยให้หนูไป
คนสวยคนสวย
ฮะ
คนสวยคนสวย ผมแก้มแน่ นี่น่ะบ่ลูกโอ้ยไปไหนไปไหนหนูไปไหนไปไหนไปไหน ฝนตกลูกฝนตก
เอา มาแล้วสมบ่คือ
ฝนตก
ฝนตกโอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องจับหัวเดี๋ยวต้องจับข้างใช่ไหม
ว่าไปกินข้าว
เออยัง
ฝนตก
แรงคือว่าพาไปกินข้าว
โอ้ฝนตกฝนตก
ใครอุ้มวะ
ว้าว
ผู้
เอ
เปียกฝนเปียกฝน
ใดอุ้มเหรอ
อ
อ้าวเปียกฝนเปียกฝนเปียกฝน
ยิ้มปุ้ยๆเลย
ติดฝนมะ ติดฝนมะ อ้าวเปียกฝนเปียกฝนเปียกฝนหน่อย คนน้อยเปียกฝน
วันนี้พอแดดเป็นแต่มิโต๊ะกับฝนพอโต๊ะเมื่อวานเป็นแต่โต๊ะมิโต๊ะมือฝนกัน
เงาะสองมือขึ้นละขึ้นอีก
ไหน ไหนมน
มันไปซื้อไอศกรีม
มนชื่อไอ้คิมให้หนู
มันไปซื้อไอศกรีม
มนชื่อคิมให้แอดมินหน่อย
ฉันให้อยากไปน้ำเขาได้หัน
มนมน
มนได้กินน้ำพายกระมนได้กินน้ำพายกระเอิญ
กันสวยหน่อยนะ เอาบอลตกมาเลย เอาเปียกฝนเปียกฝน
เด็กน้อยเนาะแต่ว่าเขาว่าภาษาเด็กน้อยบ่ได้เจ็บนะ
โดนฝนวะ ถึงฝนวะ
เออไปย
เอาฝนนะ
ัง
ได้กินน้ำผู้ใดก็
ไอ้
ผู้ใดเอาใจกับ
ไป
อย่ามาสบายนะลูกเนาะ
ติดผู้นั้น
อย่ามาสบายเนาะฝนตกเนาะไปหาเปรี้ยวไป
ผู้ใดให้มันก็บ่ติดเด็กน้อย
แล่นไปจัดการเปรี้ยวให้ไหมไปเร็ว เออ
น้ำอันนี้ห้าอะไรไม่พออัน
ฮะ
นี้อะไรคืออันนี้มันไม่พอ
อันไหน
จัดการเลยจัดการเลย
อยากกินข้าวบ่
นี่ครับผู้เฒ่าสองคนนะครับนั่งจมหยังมุมมุมมิมมิมว่าพื้นก็เจ้าไปทั่วครับผม ฝนตกลูกฝนตกฝนตกจัดการไป จัดการเปรี้ยวยัง
จมกับเจ้าหาเวียกให้ผู้เฒ่าเฮ็ดนี่ล่ะ ปวดปีปวดเหี่ยวก็บ่ได้ไปนี่
ผู้ใดห้าม
นี่แหละมันบ่แลเห็นอยู่บ่นั่นโอ้
โอ
ยไอ้ที่เดิน
้ นี่ครับผมเพิ่นลอยพวงมาลัยนะครับ
นั่น พาข่อยไหว้ข่อยนับแล้วนับอีกเด้อนี่
<laughs>
นับอยู่สามเทื่อแล้ว
ผู้เฒ่าสองคนนะครับร้อยพวงมาลัย นี่ครับผมนะ
หน้าที่ของสว
ดอกไม้ก็ซื้อมานะครับดอกไม้ก็ซื้อมานะครับผม
นะ
บอ
ตัดอยู่ในสวนเด้อ
อยู่นี่ก็มี
ในสวนก็มี
ส่วนซื้อก็ซื้อส่วนตัดก็ตัดนะครับผม
ส่วนตัดกระตัดส่วนซื้อก็ซื้อ
นี่เด้ดอกรักเจ้าตัดเอาบ่
โอ้ดอกละข่อยก็ตัดเอา
ห้วย โอ้ปลูกเอาบ่ดอกรักอ่ะ
แมน
โอ้รักปลอมไม่ใช่รักแท้
<laughs>
โอ้
รักปลอมซื้อมา
ธรรมดาละ
ตามหารักแท้ไม่มีมีแต่รักปลอมๆนี่
ซุมื้อนี้มีแต่รักปลอมนี่ล่ะ
บ่มีรักแท้เนาะ
ก็ นี่แหละครับ
ถ้ารักแท้มันอยู่ได้ไม่นาน
แต่ละมือเห็นไหม มาเนี่ยลอยพวงมาลัยนี่ก็เดี๋ยว ข้ามมานี่ก็ ล่ำ
สอง
อย่าชีมียังแต่ละมือฮะเขาถามจะดู จะเมื่อยบ่นี่
เออ บ
ฮะ
จะ
่
บ่เมื่อยบ่เมื่อยหนึ่งสองสามสี่
เมื่อยบ่ ยังลูก โอ้หวีผม ไปให้เปรี้ยวหวีให้เร็วให้เปรี้ยวหวีให้แอดมินช่วยๆหน่อยเร็ว
เก้า
ช่วยๆกันเด้อ <laughs> ร้านหน่อยก็อยากเด่นน้ำฝนตกลูกฝนตก
อยากไปเลาะอยู่
อย่าถาม
นับให้ครบเด้ใส่หลายไปแล้วดิพวงมาลัยนี่
13 ดอก
คือใส่13มีความหมายหยัง
ความหมายก็คือขี้11 13
เป็นหยังคือใส่ขี้
คันดอกน้อยคันดอกใหญ่ก็ต้องขี้ละเนาะไหว้พระ
ไหว้ปู
ไหว้ปู
เอา
จะไหว้ปูก็
เป็นหยังคือต้องขี้เอา
ขี้ เอาขี้แล้วเขา
บ่รู้คือกันเขาเจ้าพาเฮ็ด
บัดอัน ชั้นฟ้าคือยังเป็น16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเอาบัดนี้เอา
แม่น
คือเป็นคู่เอา16ชั้นฟ้าเอา
ไหว้พระพรหมก็เป็นคู่คือกัน
15 ชั้นดินอ่ะก็ 15กันเลยเด้
เอานั้นชั้นดินถึง15เนี่ยเขาก็ว่า10ชั้นฟ้าอ้าวว่าไงลูก
บ่แม่นดอกรักเฮาเบิดแล้วบ่ยาย
เออ
ว้ายใคร
แม่
แหม่น้องไงแหม่หนูนะ
เอาโยนน้ำแข็ง
เดี๋ยวมันทิ่มปากลูกเอาออกครับโอ้มันทิ่มปากเนาะ
ก็เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งเลยอันใดเบิดก็ลง
ทิ่มปากแอดมินหน่อยเนาะเนี่ยดูย่าชี้แล้วพวงมาลัยลูกไป เนี่ยอย่าชี้เนอะไปพวงมาลัยพุ่นนะ
แล้วพวงมาลัย
เนาะ
เอาย่าอันนี้มาแต่
เนี่ยคนแม่ คนช่วยหน่อยนะครับผม
ดอกอ่อน
ไป
จืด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 
คนนะ มันเล่นน้ำฝนนะมันเล่นน้ำฝนนะ
จะเล่นน้ำฝนแล้ว
เพิ่น
ตี
จืดจืดจืด
หาวติ
จัดการ จัดการเลย
เพิ่นหาวใส่ฝนตัว
ง่าย
โอ้รวยมากมีทั้งรถดำรถโอ้บิ๊กไบค์
รถห้าคัน
หลายขั้นขนาดเลย
ทั้งบิ๊กไบค์ทั้งรถดำ ส่งไปนะครับผม ฮะ ของลุงพลเอาเปรี้ยวแล้วไป
บึ้มบึ้มเลย
สิแล้วง่ายบ่มื้อนี่เบิดไปนี่เบิดตำนี่บ่
บ่จะมีละ
โอ
เจ้าไปเบิ่ง้ในตู้พุ่น
มื้อนึงเนี่ย
มื้อนี้เจ้าถามข่อย
ได้ซ้ำนี่บ่มื้อนี่
ดูว่ามื้อนี้ข่อยมาจากโมง แต่วันเที่ยงเนี่ย
บ่ถามเจ้าดอกข่อยมาข่อยฮู้แต่ว่าข่อยมาเที่ยง เออ
ย่าที่กี่ตัว
เออถามพวกเจ้าพวกเจ้าก็ตัวข่อย
ข่อยมาตั้งแต่
ให้ภาษา
โอ้
บ่เชื่อข่อยบ่เห็นนำ
มา อืม
ข่อยเห็นเจ้ามาเที่ยงข่อยเห็นข่อยมาเที่ยงนี่ข่อยเห็นเจ้าเที่ยงก็สิมาเที่ยงกันตัว
ย่าที่ตัวข่อยมาเฮ็ดเวี
อืม
ไปว่า
ยกตั้งแต่6 โมงเช้าพุ่นมื้อนี้นะ
อื
โอ้
ม
ยข่อยเลยหายไล่อยู่เดี๋ยวนี้
ข่อยว่าไม่งานมีงานแต่เช้าแต่6 โมงแล้วก็มาเลยแหล้วเนาะ
ตัวตะกะเจ้ามาได้เจ้านี่
แม่
ย่าชีนี่
มาแล้วยายข่อยมาเฮ็ดเวียกซอยแล้ว
อ่า
เออ
มาลอยพวกมาไล่น้ำกันนี่ล่ะ
ก็ตัวข่อยมาเลย
อืม สายซุปเปอร์ใหม่ ยาบตะกี้บดอน
อันที่จะเอาถุงไปตัดอะไร
เออค่อยตามลงเสื้อนี้เลย
นี่ครับผม
หมดแล้ว ว่าจังไดต่อบัดนี้เอาห้าหยังมาแม่
ก็ ฮะ บ่
บ่คงบ่ค่าหยังเลย
สิให้ยามไหนแอดมินก็ย่างออกมาเนาะ <laughs> ก็เลยบ่มีหยังสิให้เลย
แอดมินก็อยากคุยเรื่องนำบ่
เสียจังหวะเลย
เอ้ยมินก็อยาก
<laughs> เสียจังหวะเลยว่าสิให้ผู้เฒ่าแล้วซะ
ยานตัวซอยบ่
หยัง
ฮะ เออแอดมินออกมาก็ต้องคุยกับหลานเด้ <laughs> บ่มีหยังดอกโอ้ยมาเบิ่งพวกเจ้าลอยพวงมาลัยนะครับสวยๆนะครับผม
ใช่จังใดเนาะ
20 บาทเองนะครับพวงมาลัยนี่ครับ
มาเลยพวงมาลัยตัดจาก
มาอย่าชี้นั่งร้องคดลังแข็งครับผมเนาะ
ใหม่จากรถสดจากทะเล
เอาไปลงอยู่บ่
สดจากสวนของเราเองก็มีนะครับผมแล้วก็บางส่วนก็สั่งซื้อเข้ามานะครับผมเพื่อให้ชาวบ้านแถวนี้เขาได้มีรายได้ด้วยนะครับผมของเราด้วยนะครับผมเนาะ
แม่ ซื้อเข้ามาด้วย ใช่
ไม่เส้นหน่อยแน่ก็ได้บ่
สองอย่างเนาะ ก็ อย่างว่าล่ะครับผมก็ชาวบ้านเขาก็จะได้ขายดอก
คอยซื้อมาเซ็นเอาเป็นเดือนน่ะแหละ
ดาวเรืองนะครับผมอันนี้ก็คือเราใช้ครั้งเดียวเนาะ
ค่ะครั้งเดียวก็นี้เลย
ใส่ครั้งเดียวไม่มีการวนนะครับไม่มีการวนนะ
ไม่มีการวนลุงไม่ให้วนลุงก็เอาครั้งเดียว พวงมาลัยหรือว่าขันหมักเบง
ครั้งเดียวเนาะบ่มีวนเนาะ
ครั้งเดียวหมดเลยจ้า
อ๋อนะครับผม นี่นะครับผมนั่งคดหลังแข็งครับผู้เฒ่านั่งลอยพวงมาลัย
<laughs>
แต่ย่าอาชีเนี่ยก็เพิ่งจะเห็นนี่แหละครับตอนผมถ่ายคลิปนะครับ
อืม
ถ้าผมมาถ่ายแล้วก็บอกว่านางเฮ็ดได้ครับ
เออสี่ห้า
เราเป็นคนจังสั้น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> เออลืมแล้ว นับแล้วนับอีก <laughs> นับแล้วนะ
นับแล้วนับอีกอยู่นี่
เอาให้ครบเด้
มักหวนแต่ผู้เฒ่าเนาะยัง
โอ
เอ้อ
หลงหน้าหลงหลังอยู่
นับหัวแต่ผู้เฒ่า
อันมาไล่พวงหนึ่งนะเลยนะ
นับจากรอบถามแน่
คันว่ากวนกันหลายรอบอยู่แล้ว
<laughs> ลืมสนเด้อ
ลืมโซนอีกบาดนี้
สตาร์ทรถติด
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ